คลิปนี้ไม่มีอะไร มาเล่นเกมเฉย
Hey yo, what the?
โอ้กูรอด เฮ้ยเพื่อนไวรัสมาหน่อย อยากบล็อกอะอยากบล็อก นั่นแหละ ว้าไปอยู่นู่นเฮ้ยอ๋อตก อ๋อภาพหลอนภาพหลอน แต่ไอ้นี่ตัวจริงไอ้นี่ตัวจริง โอ้ยมองเลยไม่เห็น บรา
I'm coming for you!
เต็มหลังเลยมันน่าจะหลังหักเลยมั้งเนี่ย โอ้โอ้ต่อหน้าต่อตา
Do a flip!
ไม่ เบรอ่าฮะรอบนี้ผมได้เป็นโฮลิ โอ้โหแว้นครึ่งแมป มานี่ยืดเออ มันใหญ่ไม่ไม่ถึง ไม่ เอาเอา เมื่อกี้เมื่อกี้ตั้งใจจะตีนะแต่ตีไม่โดน เยี่ย มันเยี่ย ไปจ้ะ ฟัก ตีมันโดนอะไรดีวะ
Watch out, watch out, watch out, watch out!
อืม โดนด้วยได้ไงวะ เอ้ยโอ้ยมีการหลอกด้วย ฟาจริงไหมฟาจริงไหม อ่ารอบนี้เราต้องรับมือกับโนริดูซิว่าเราจะรับมือได้หรือไม่ เลี้ยวไปไหนเพื่อน ถามจริง เอ้ยโอ้ไม่โดนได้ไงวะ อีเลียส ยะเออตีกู นั่นแหละ อีเลียส อีเลียสโอ้นั่นไงตายแล้วอีเลียส ไม่ไม่ให้ เหรอ เหรอ ฮะ ฮะ ฮัลโหล ฮัลโหลกูจะไปช่วยไงเนี่ย อืม แน่นแน่น โอ้ โหแล้วโดนเนี่ยนะ โอ้ปลาให้กูต้องวิ่งไปเก็บไกลแม่งเลย ไม่ จะจะตามมาอีกเออ มึงจะแค้นกูเลยขนาดนั้น ไม่ออก โอ้ยจะตามกูมาอีกแม่งเอ้ยเลียช่วยทีกูดาวกี่วิ แบร
Mi bomba!
เราไม่มี support เลยอะ support เรา ตายแล้วเราไม่มี support เคาน์เตอร์หวย ไม่ แบร เพื่อนฟันอะไร กูกูบล็อกอะไรอะ ไม่ โอ้ shit ไม่ หักหลบ ป้า จะไปแทงหลังมันยังไงดีวะ เอ้า
Mi bomba!
ท่าอะไรวะเนี่ย
Huh? Huh? Huh?
ทำอะไรอะหลบเลย เฮ้ยจังหวะนี้แหละไม่ เว้ยเฮ้ยมาหากูได้ไงเนี่ย เออ ฮะได้ไงวะเนี่ย กูเราสงสารฆาตกรจริงๆเลย นี่ ไม่ให้หรอก ไปแล้ว นี่เนี่ย เย้นี่เนี่ย อียะเอาว้าว นี่นี่เนี่ย บายบาย ไม่ไม่ว้าว โอ้เกตอยู่โคตรไกลเอาเชสแทนแล้วกัน จะไปไหนกลับมานี่ก่อน มานี่อ้อ เอ้ยเมื่อกี้ทำอะไรตู้กลับมานี่ กลับมานี่ เออ จะไปไหนมานี่ขอตีนิดนึงว้าว เอาชาร์จไปไหนมานี่ โอ้โหมันหลบ โอ้โหตีไม่โดนโอ้ระเบิดโอ้ กลับมานี่แกหนีไม่พ้นหรอกในโดนหนึ่งที ปะโอ้ยปืนเอาทูไทม์เอาวิ่งกลับมาก็โดนดิอ่าในหนึ่งทีเฮ้ยเดี๋ยวระเบิด โอ้กูโดนอีกแล้ว เฮ้ยหลังต้นไม้ไม่ช่วยเองหรอก โอ้โห damage หกสิบห้าเลยอะ หยุด หยุดตรงนั้นแหละ อย่าเข้ามาใกล้กว่านี้ หยุด กูบอกให้มึงหยุด เฮ้ยกูบอกให้มึงหยุด กลับไปเลย
Oi, oi. Oi, oi. Kill, kill, kill him.
ไอ้เชี่ยนี่จะตามกูไปถึงไหนเนี่ย
Oi, oi. Kill, kill, kill him.
แน่แน่ยังตามมาอยู่ดิตามมาอยู่ดิ
Oi, oi.
เป้าจ้า มาล่ะ นี่ มันโดนเว้ย แบร นี่ ฮะได้ไงวะน่ะ เอาได้เฉย
Hey, yo, the pizza here. Oh, nigga.
<laughs> โอ้ ตีได้สวยนี่ ปาดาบเผื่อโดนเรียบร้อย เหงา โอ้ขอบใจหลายเพื่อน เอ็นเทอร์เมนต์ไหม ถ้าแต่เอ็นเมนต์แล้วไงมาเล่นกู โอ้ shit ไอเชดนี่แม่ง เอ็ม สี่ ของจริง โอเคไม่โดนเพื่อหลบได้ เมา ตี นั่นแหละครับสวยแม่งเอ้ย เพื่อนห้าวิโอ้ย อ๋อแห้วหน้ากูไปดีกว่า เว้อ ฮะเล็งกูแล้ว <laughs> พี่อย่างเกียร์เลยวะ